ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นออยู่ในช่วงของการดีใจของพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะที่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวให้กลับมาแล้วก็เห็นถึงตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่กลับมาเห็นได้อย่างเด่นชัดนะคะจากจำนวนการเดินทางทั้งทางด้าน สายการบินก็คือการทางอากาศหรือแม้แต่ช่องทางต่างๆนะคะทางบกที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นคุณผู้ชมค่ะเมื่อกลับมาแบบนี้นะคะมีผู้ประกอบการบางรายค่ะเขายังคงตั้งคำถามแล้วก็ร้องขอว่าเอ๊ะนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยสิบล้านคนที่เราเนี่ยดีใจแต่ทำไมที่เกาะช้างในพื้นที่จังหวัดระยองกลับยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามานะคะก็มีการร้องขอว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาในพื้นที่กันมากยิ่งขึ้นเราไปฟังเสียงผู้ประกอบการค่ะ
ตั้งแต่ผ่าน ช่วงวิกฤตโควิดมานะครับ ช่วงนี้ ยังไม่มีอะไรกระเตื้องดีขึ้นเลย ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับวันหนึ่งก็เนี่ยอย่างอย่างวันเนี้ย ตั้งแต่เช้ามายันสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงผมได้นักท่องเที่ยวประมาณยี่สิบคนเท่านั้นเองครับ ต่อวันไอ้ต่อเที่ยวตั้งแต่ทางเช้าเพิ่งเริ่มมีนี่แหละคนไทยฮะ คนไทยส่วนมากไทยเที่ยวไทยแต่ต่างชาติที่ว่าเขามีว่ามีพวกรัสเซียลงมาหรือนักท่องเที่ยวไต้หวันอะไรพวกนี้ที่ก็ปล่อยเข้ามามั่ง ยังไม่มียังไม่มีเกิด ขึ้นมามั่งคือมันยังมีน้อยมีน้อยถึงมีน้อยมากฮะแต่อย่างเทียบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเมื่อก่อนหลังก่อนเกิดโควิด แต่ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง ประมาณนี้ครับที่ว่าเข้ามา อันนี้คือตั้งคำถามฮะตั้งคำถามไปว่าย้อนกลับไปที่รัฐบาลหรือย้อนกลับไปผู้ที่เกี่ยวข้องทำไมถึงไม่มีนักท่องเที่ยวมาเกาะเสม็ดอันนี้คือตั้งคำถามกลับไปครับคือหนึ่งนะครับเกาะเสม็ดเขาเปิดแต่ยังเปิดไม่จริง บางทีบางบางบางกระแสออกมาว่า สองทุ่มมั่งสามทุ่มมั่งนะครับ ผมผู้ประกอบการทุกคนอยากให้เกาะเสม็ด เปิดเป็นโอเพนแบบเหมือนก่อนได้ไหมนะครับหรือจะให้เวลาหรือยืดออกไปอีกหน่อยได้ไหมเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ว่าเดินทางมาจากกรุงเทพให้ถึงบ้านเราและเพื่อให้ข้ามเกาะเสม็ดได้ นะครับแล้วผู้ประกอบการฝั่งนู้นก็เหมือนกัน เอ่อ อย่างผับอย่างอย่างแอร์และพูดง่ายๆผู้ประกอบการนะนะผู้ประกอบการร้านอาหารอะไรพวกนี้ สี่ห้าทุ่มปิดเขาแล้ว แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเขาต้องการดื่มต้องการกินต้องการเที่ยว กลางวันเขามีเขามีพักผ่อนแต่กลางคืนเขาไม่พักผ่อนนะครับเขาต้องการใช้เงินของเขาตรงนี้มันไม่มีเกิดขึ้นที่เกาะเสม็ดเลย ถามว่าสามปีเนี่ยพวกเราล้มลุกคลุกคลานมาตลอดแต่ถามว่าเปิดตอนนี้ มันไม่ดีขึ้นเลยครับสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งที่ว่าจะดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าตอนก่อนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมขาดทุนทุกเดือนครับแต่เราก็ต้องทำเพราะว่าลูกน้องเราเยอะนะครับเรือเราก็พอเรือเราก็เยอะ ทุกอย่างคือตอนนี้ต้องต้อง เอ่อกระเบียดเกษียณทั้งหมดแล้วก็เอ่อพูดง่ายๆว่า อย่าพูดถึงกันเป็นหนี้เป็นสินกันเลยแต่มันเป็นแล้วฮะตอนนี้มันเป็นแล้วล่ะมันเป็นแล้วล่ะแต่ก่อนเราไม่เคยเป็นนะแต่นี้เป็นแล้ว ฮะอยากจะให้รัฐบาลช่วยตรงนี้นิดนึงว่า เอ่อแก้ไข ตรงเกาะเสม็ดหน่อยได้ไหมเปิดขึ้นอีกนิดนึงขยับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาหน่อยให้ผู้ประกอบการพอทำมาหากินได้นะครับแล้วก็ เอ่อโปรโมทให้เราหน่อยเกาะเสม็ดอย่ามาปิดแบบเอ่อกึกกึกกังกักกึกกึกกลางกลางนี้เราก็ เอ่ออธิบายนักท่องเที่ยวฟังไม่ได้ว่าว่า เอ่อคุณจะมาเวลาไหนได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ยครับ